โพล่งไปด้วยสิลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่แบบโพล่งไปด้วยโพล่งไปด้วย เออไม่มีขอบเขตไปด้วยลูกโพล่งไปด้วยมันจะได้มีกำลังหน่อยกำลังทะลุทะลวงช่วยหน่อย อย่าซึมซึมสิอย่าอย่าแบบนิ่งๆแบบเฉยๆแบบเฉยๆดิ จ้าไปเลยสิโพล่งด้วย โพล่งไปสิแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ลูก โพล่งไปด้วยทุกอย่างโพล่ง จะได้มีกำลังหน่อยเออ มีกำลังทะลุทะลวงหน่อย ไปเรื่อยๆไม่ก็คือไม่มีขอบเข
不断不断的起源处就是无边无际。
ตลูก ไม่มีขอบเขตก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
无边无际，它就是
ี
有和没有都没有。
ไม่มีขอบเขตก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
无边无际就是有和没有都没有。
ี ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี ก็คือไม่มีขอบเขต ลูก
Không có ngay cả những cái không có nghĩa là không có giới hạn.
ไอ้ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเนี่ยก็คือไม่มีขอบเขตนั่นเอง
Không có những cái không có, nó chính là không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có giới hạn nghĩa là không có cả có cả không có.
รวดเดียวเลยลูกล้างรวดเดียวไปเลย ไล่ล่องรอยล้างรวดเดียวรวดเดียว
Nhanh chóng lên, lắng dấu vết rửa nhanh chóng nhanh chóng.
จากไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Từ không có cả có cả không có.
ี ไม่มีขอบเขตเนี่ยก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có giới hạn nghĩa là không có cả có cả không có.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีก็คือไม่มีขอบเขต
Không có cả có cả không có nghĩa là không có giới hạn.
พร้อมกันไปไล่ล่องรอยล้างพร้อมกันไป
Đồng thời vắng dấu vết rửa đồng thời.
ไอ้ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยก็คือไม่มีขอบเขตนั่นเอง
Không có cả có cả không có chính là không có giới hạn.
นั่นแหละไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปเรื่อยๆลูกทุกอย่าง
Có cả có không có liên tục con mọi thứ.
จะว่างล้างกันไปเองไร้ร่องรอยล้างกันไป
Trống không tự rửa,
เอง
vắng dấu vết tự rửa.
รวดเดียวรวดเดียว
Nhanh chóng, nhanh chóng.
ไปเรื่อยๆเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
Liên tục con mọi thứ.
อย่าเลือกนอกอย่าเลือกใน
Đừng chọn trong, đừng chọn ngoài.
พร้อมกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
Đồng thời luôn mọi thứ.
ไปด้วยกันแบบไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi cùng nhau theo cách không có cả có cả không có đi cùng nhau.
จะได้ว่างล้างกันไป
Như thế thì trống không rửa đi,
ว่างล้างตัวอยู่ว่างล้างตัวไป
trống không rửa cái ở, trống không rửa cái đi,
ว่าง ล้างตัวไปด้วยกันนี่แหละว่างล้างตัวอยู่ด้วยกันนี่ แหละ
trống không rửa cái đi cùng nhau, trống không rửa cái ở cùng nhau,
ว่าง ล้างตัว อยู่ว่าง ล้างตัวไป
trống không rửa cái đi, trống không rửa cái ở.
ไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có thì hãy không có, cả có cả không có.
ไม่มีก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
Không có nghĩa là không có, cả có cả không có.
ี ไม่มีก็คือไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có nghĩa là không có ngay cả chính cái không có.
ี จะได้ว่างล้างกันไปรวดเดียวรวดเดียวมหาสุญญตานิพพานล้าง
Thế thì trống không rửa đi nhanh chóng. Tánh không niết bàn,
สังสารวัฏล้างทุกสิ่งทุกอย่างล้างทั้งตัวล้างล้างทั้งตัวไม่
rửa luân hồi, rửa mọi
ล้าง
rửa cả cái rửa, rửa cả cái không rửa.
ไม่มีก็คือไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có nghĩa là không có ngay cả cái không có.
ี แม้แต่ตัวไม่มีเนี่ยก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Ngay cả cái không có, nó cũng không có ngay cả chính cái không có.
ไม่มีก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có nghĩa là không có cả có cả không có.
ไม่ต้องเลือกนอกไม่ต้องเลือกใน
Không cần chọn ngoài, không cần chọn trong.
หมดตัณหาในการเคยเลือกนอกหมดตัณหาในการ เคยเลือกใน
Hết tham ái trong sự chọn ngoài, hết tham ái trong sự chọn trong.
หมดสมุทัยตัวในหมดสมุทัยตัวนอกหมดสมุทัยในการเลือกนอกเลือกใน
Hết nhân khổ bên ngoài, nhân khổ bên trong.
หมดตัณหาในหมด ตัณหานอก
Hết tham ái ngoài, hết tham ái trong.
หมด สมุทัยนอกหมดสมุทัยใน
Hết nhân khổ ngoài, hết nhân khổ trong.
นอกในไม่ต้องเลือก
Ngoài trong không chọn, không cần chọn.
ไม่เลือกทั้งตัวเลือกตัวไม่เลือก
Không cần chọn cả cái chọn, cả cái không chọn.
ไม่มีก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có thì không có ngay cả cái không có.
ี สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนั่นแหละ ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Thứ mà không có giới hạn. Không có cả có cả không có.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตก็ คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Thứ mà không có giới hạn nghĩa là không có cả có cả không có.
ี ไม่มีแม้กระทั่งตัวมีไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có ngay cả cái có, không có ngay cả cái không có.
ี ไม่ต้องมากเหตุไม่ต้องมากผล
Không cần nhiều nhân, không cần nhiều quả,
ไม่ต้องมากแง่ไม่ต้องมาก มุม
không cần nhiều khía cạnh.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có ngay cả cái không có.
ี อย่าตัณหามากเหตุมากผลอย่า ตัณหามากแง่
Đừng nhiều tham ái, nhiều quả, nhiều quả.
มากมุม อย่าตัณหามากความเห็นมากความหมาย
Đừng tham ái nhiều quan điểm, nhiều ý nghĩa.
อย่า ตัณหาเสี้ยมญาณทัศนะอย่าตัณหา
Đừng tham ái chú ý.
เสี้ยมทิฏฐิ
Đừng tham ái chính cái đừng.
อย่าตัว อย่าเอง
Đừng chính cái đừng.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Không có ngay cả chính cái không có.
อย่าตัณหาเสี้ยมญาณ ทัศนะอย่าตัณหาเสี้ยม
Đừng tham ái chú ý
ทิฏฐิ
ý thức, đừng tham ái chú ý tư tưởng,
อย่าตัณหาสร้างแง่สร้างมุม
đừng tham ái tạo
อย่าตัณหามากความเห็นมากความหมาย
khía cạnh,
ลูก
đừng tham ái nhiều quan điểm, nhiều ý nghĩa.
อย่าตัวอย่าเอง
Đừng chính cái đừng.
ไปด้วยกันแบบล้างกันไป
Đi cùng nhau theo cách rửa đi cùng nhau.
อยู่ก็ด้วยกันก็แบบล้างตัวก็อยู่ด้วยกัน
Đi cùng nhau theo cách
อยู่ด้วยกันก็ล้างตัวอยู่ด้วย กัน
rửa cái ở đi cùng nhau. Đi cùng nhau theo cách rửa cái đi đi cùng nhau.
ไป ด้วยกันก็ล้างตัวไปด้วยกัน
Đi cùng nhau theo cách rửa cái đi cùng nhau.
ไม่มีก็คือไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có nghĩa là không có, cả có cả không có.
ี ไม่ใช่ไม่มีอะไร
Không phải không có gì.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có ngay cả cái không có.
ี ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร
Không phải chỉ mỗi không có cái gì.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
อ้าวทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิลูกหมดเวรหมดกรรมนะทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ